ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแม่คณินเหนือหมู่ที่หกครับตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ของตำบลบ้านปงที่จะถูกกำลังถูกประกาศเป็นพื้นที่อุทยาน แห่งชาติออบขานนะครับ แล้วก็เราไปคุยกับชาวบ้านที่นี่ว่า เขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ในพื้นที่ของหมู่ที่หกบ้านปงเนี่ย เป็นพื้นที่ที่อยู่ในในโซนของอุทยานทั้งหมด ครับก็เหมือนกับ แอสุ่มไก่ที่หมู่บ้านอยู่อยู่ตรงกลางทีนี้เรื่องของการการจะประกาศอุทยานเนี่ยก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของแนวเขต ที่ว่าชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าแนวเขตที่ประชิด กับพื้นที่ทำกินของชาวบ้านจนเกินไป จน จนไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าปิดกั้นโอกาส ของชาวบ้านที่จะทำมาหากินหรือว่าไปทำเรื่องของอาชีพต่างๆครับอันนี้น่าเป็นห่วงแต่ถ้าอุทยานอยากจะได้อุทยานก็ขอให้เป็นผู้ให้บ้าง หนึ่งให้ขยับออกจากแนวแนวแนวชาวบ้านห่างไปนิดนึงสองให้ชีวิตชาวบ้านเนี่ยไปหาของป่าหาของกินได้ปกติ แล้วก็สามก็คือเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เรื่องของการท่องเที่ยว ถ้าชาวบ้านจะทำก็ต้องอย่าไปปิดกั้นโอกาสของเขาก็ให้เขาเข้าไปทำได้ อาจจะมีระเบียบอะไรก็ว่ากันไป
ขณะที่เวทีเสวนาหัวข้อเตรียมประกาศพื้นที่อุทยานแห่งชาติเอื้อประโยชน์หรือตัดสิทธิ์ชาวบ้าน มีตัวแทนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เตรียมประกาศพื้นที่อุทยานแห่งชาติหลายแห่งเข้าร่วม ทั้งหมดมีข้อกังวลด้านข้อกฎหมายอุทยานที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งและเกิดปัญหาด้านการดำเนินชีวิตในอนาคต นักวิชาการมีความเห็นว่าภาครัฐต้องทำความเข้าใจเรื่องข้อกฎหมายกับชาวบ้านให้ชัดเจน คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ตามวิถีชีวิตชุมชนอย่างสงบสุขมีส่วนร่วมในการช่วยรักษาป่าและอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน
กลับมาทบทวนว่าคนที่อยู่อุทยานเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานตรงนี้ต้องลงมาดูข้างล่างดูจริงๆว่าสิ่งที่ชาวบ้านพูดเนี่ยมันเท็จหรือว่ามันจริง แล้วต้องแก้ไขปัญหาแบบนี้อย่างเป็นระบบและจริงจังเพราะปัญหาเนี้มันสามสิบกว่าปีแล้วชาวบ้านก็สะท้อนมาว่ามันไม่มั่นคงและเป็นวิธีการผลักไสชาวบ้านออกจากพื้นที่
สำคัญของประเทศ
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่า
จึงมีความจำเป็นต้องเฝ้าระวังในการ
จะประกาศในส่วนที่ไม่มีผลกระทบกับชาวบ้านก่อน ส่วนพื้นที่ที่ชาวบ้านคัดค้าน ให้ชะลอการประกาศไปก่อน
ต่อไปในการประกาศอุทยานทุกแห่ง การดำเนินการจะดำเนินการเฉพาะในส่วนที่ไม่มีประเด็นกับประชาชนในพื้นที่ก่อน อย่างเช่นบางพื้นที่เนี่ย เจ็ดแสนไร่ ที่ที่มีปัญหาอาจจะประมาณสี่ห้าหมื่นไร่เราก็จะประกาศแค่หกหมื่นหกแสนห้าก่อนอีกห้าอีกห้าหมื่นก็ได้เมื่อมีการแก้ปัญหามีการพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วเราถึงจะมาดำเนินการผนวกในภายหลัง
ประเทศไทยมีอุทยานแห่งชาติ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แห่ง เนื้อที่กว่า สามสิบเก้าล้านเจ็ดแสนไร่ หรือกว่า หกหมื่นสามพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ สิบสอง ของพื้นที่ทั้งประเทศ และเตรียมประกาศพื้นที่อุทยานเพิ่มอีก ยี่สิบสาม แห่ง รวมเนื้อที่กว่า สามล้านเก้าแสนไร่ สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน